ตอนนี้คือ หก เดือนนะคะ ไม่เห็นแผลค่ะ นิ่มมากๆเลยค่ะ เหมือนธรรมชาติแม่ให้มาเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฝนนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้คือ หก เดือนนะคะ คือนิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนธรรมชาติแม่ให้มาเลยค่ะ และแผลเล็กค่อนข้างที่จะเล็กมากๆ มองไม่เห็นเลยค่ะหมอได้ใช้เทคนิคการส่องกล้องนะคะ
คุณหมอ
ซ่อนแผลด้านรักแร้ค่ะ เลยทำออกมาได้แบบไม่เห็นแผลค่ะ ตอนแรกก็กังวลนะคะ แต่ว่าพอได้มาทำกับคุณหมอจริงๆแล้วนะคะ คือไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆ เกินกว่าที่คาดไว้เยอะเลยค่ะ รู้สึกดีใจที่มาทำกับคุณหมอ คิดว่าตัดสินใจถูกค่ะที่มาทำกับคุณหมออเล็กนะคะ ใครที่แบบกำลังมองหาที่จะเสริมหน้าอกนะคะ ก็อยากจะแนะนำอ่า Doctor Alex Clinic ไว้ในดวงใจนะคะ เพราะว่าคุณหมอดูแลดีมาก ตั้งแต่ทำแล้วก็หลัง follow up อะค่ะ แล้วก็พี่ๆพนักงานที่นี่ก็ดูแลดีมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ